นอกจากสายนี้พี่ลงสายไหนอีกไหม
ก็มี สายสีม่วงเนาะที่เขาชื่อ เอส เอ็ม อี นะคะ ก็ก็ร่วมลงทุนด้วยอยู่ค่ะ
ลงทุนมาจนถึง วันที่ถูกจับก็ยังก็ยังอยู่ในวงจรนี้
ก็ยังมีการที่เราเคยทำงานมามันไม่เสร็จสักที จริงๆอยากเอาใจช่วยนะแต่ว่าก็ต้องฝากเตือนประชาชนด้วยว่า ต้องดูแลตัวเองเยอะๆนะคะเพราะว่าในบางเรื่อง มันก็เกินกว่าที่เราจะเข้าใจ ต้องให้พิจารณานะคะว่ามันถ้าเดือดร้อนแล้วก็ต้องพิจารณารักตัวเองเยอะๆค่ะก็พิจารณาว่าถ้ามันจริงมันคงจริงไปแล้วถ้าใครที่มีชื่อเป็นบุคคลต้องสงสัยหรือว่า มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะถ้าได้รับการเชิญก็อยากจะให้เข้ามาเคลียร์ตัวเองมาคุยกับทางท่านผอนะคะเพราะว่าทุกอย่างก็พิสูจน์กันด้วยความจริงค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมเมื่อหลายวันก่อนก็คงทราบข่าวกันแล้วก็ถือว่า ปิดไปหนึ่งแก๊งนะครับสำหรับแก๊งเงินบุญชอเล็กสุโขทัยซึ่งถูกจับไปเรียบร้อยแล้วแล้วในวันเดียวกันเนี่ยก็ได้มีการไปจับอีกคนนึงซึ่งเขาใช้ชื่อว่าหมอจอยเป็นหมอดูนะครับซึ่ง หมอจอยคนนี้ ทาง DSI เนี่ยได้พบว่าน่าจะเป็นตัวเชื่อมในการ ที่ส่งเงินไปให้สายต่างๆไม่ว่าจะเป็นสาย เอส เอ็ม อี หรือสาย อะไรก็ตามที่ มีมาอยู่หลายๆสายหมอจอยเนี่ยน่าจะเป็นตัวเชื่อมซึ่งชอเล็กเนี่ยบอกว่าไม่รู้จักกับหมอจอยแต่รู้จักหรือไม่รู้จักเนี่ยเดี๋ยวทาง DSI ก็คงจะสืบเองนะครับทีนี้เนี่ยผมก็มี คลิปสำหรับที่ท่านผอ.นะครับผอ. DSI ภาคหกคุณพงศธรอินอำนวยเนี่ยได้สอบสวนหมอจอยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันว่า เขาให้การอย่างไรนะครับตามมาเลยครับ
ให้ฟัง
หรือว่าพี่ไม่ได้เป็นคนรับเงินในยอดพีระมิดนี้ใช่ไหม
ถ้าจาก ถ้าจากในผังนั้นน่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เพราะว่าเราก็เป็นคนส่งเงินให้เขาเหมือนกัน
ไม่ใช่รับเงิน มีสูงกว่านี้อีก
ใช่ค่ะ
ซึ่งพี่ก็ให้การมาในสำนวนแล้ว
ใช่ค่ะ
เนาะก็วันนี้พี่มีทนายมาปกป้องสิทธิ์แล้วทนายก็ก็เป็นมืออาชีพที่เราจะปกป้องสิทธิ์พี่แล้วก็ให้การวันนี้ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีแล้วก็ความเป็นจริงเป็นยังไงพี่ก็ไม่โกหก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะก็ถือว่าโอเค นอกจากสายนี้พี่ลงสายไหนอีกไหม
ก็มี สายสีม่วงเนาะที่เขาชื่อ เอส เอ็ม อี นะคะ ก็ก็ร่วมลงทุนด้วยอยู่ค่ะ
ลงทุนมาจนถึง วันที่ถูกจับก็ยังก็ยังอยู่ในวงจรนี้
ก็ยังมีการลงทุนอยู่ค่ะ
ช่วง
ค่ะ
คิดว่ามันมีอยู่จริงไหม นาทีนี้
มันเหมือนกับที่เราเคยทำงานมามันไม่เสร็จสักที จริงๆอยากเอาใจช่วยนะแต่ว่าก็ต้องฝากเตือนประชาชนด้วยว่า ต้องดูแลตัวเองเยอะๆนะคะ เพราะว่าในบางเรื่อง มันก็เกินกว่าที่เราจะเข้าใจ ค่ะ
ควรจะลงต่อไหมประชาชน
ต้องให้พิจารณานะคะว่ามันถ้าเดือดร้อนแล้วก็ต้องพิจารณารักตัวเองเยอะๆค่ะ
รักตัวเองเยอะ รักตัวเองนี่คือยังไงคือลงน้อยๆ
ไม่ค่ะ ก็พิจารณาว่าถ้ามันจริงมันคงจริงไปแล้ว
เนาะ
นะคะ
ณวันนี้หลังจากที่สอบสวนเราพูดคุยกันพี่น่าจะเห็นทางแล้วว่า
ค่ะ
ไอ้ร้อยแลกล้านร้อยแลกสองร้อยล้านสองร้อยแลกสามร้อยล้าน
ค่ะ อืม
มันไม่น่าจะมีสายไหนจริง
ค่ะ
นะและไอ้สาย เอส เอ็ม อี เนี่ยผมก็แยกคดีในการสอบสวนเพิ่มอยู่ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยไปเพราะว่ามันต้องเป็นอีกคดีนึงที่ต้องแตกออกไปนะครับแล้วก็ดำเนินการอยู่เจอบุคคลที่เกี่ยวข้องแล้วซึ่ง
ค่ะ
พี่ก็อยู่ในวงจรนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ก็เป็นคนละคดีกันผมก็ไม่ได้แจ้งข้อหาพี่ในเรื่องนี้นะครับวันนี้ที่แจ้งข้อหาพี่ไปดำเนินคดีกับพี่ไปก็เป็นเรื่อง
ค่ะ
ในข่ายของคดีของชอเล็กแล้วก็มันมีพยานหลักฐานให้เห็นว่าใครเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างก็เลยต้องเป็นเหตุของที่มาของการออกหมายจับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง การออกหมายจับในครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากที่ไม่ได้เข้ามาพบตามขั้นตอนเนาะพี่รู้ตัวตอนแรกว่าถูกสอบสวนแล้วพี่ควรจะเข้าพบแต่พี่ก็ไม่ได้เข้าพบแต่ผมก็เห็นหนังสือที่พี่ร้องไปหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องซึ่ง
ค่ะ โอเค
พี่ควรจะมาพบพนักงานสอบสวน
โอเค
มาชี้แจงกับเขาเลยว่าพี่ยังไงมีอะไรหรือมีใครที่เกี่ยวข้องนะครับอืม
ค่ะ
ก็ขอให้พี่โชคดีพรุ่งนี้
ขอให้โชคดี
ว่าจะยังไงพี่โชคดีพี่มีทนายที่เก่งมีทนายที่เขาปกป้องสิทธิพี่
ก็ฝากอีกนิดนึงว่าถ้าใครที่มีชื่อเป็นบุคคลต้องสงสัยหรือว่า มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าได้รับการเชิญก็อยากจะให้เข้ามาเคลียร์ตัวเองมาคุยกับทางท่านผอนะคะ เพราะว่าทุกอย่างก็พิสูจน์กันด้วยความจริงค่ะ
โอเคฮะเดี๋ยวเราเอาตัวกลับไป
เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมหลังจากฟังคำให้การไปแล้วนะครับซึ่งตอนเนี้ย หมอจอยนะครับแล้วก็ชอเล็กสุโขทัยก็ถูกจับเข้า เรือนจำไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าศาลไม่อนุมัติให้ประกันตัวทีนี้มันมีจุดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือลองสังเกตตามผม คนที่ถูกจับเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ หรือว่าแทบทุกคนเลยก็ได้จะอ้างว่าถูกหลอกเออแปลกไหมครับจะอ้างว่าถูกหลอกมันก็สงสัยไหมทำไมเมื่อคุณรู้ตัวว่าถูกหลอกทำไมไม่เข้าแจ้งความก่อน เมื่อรู้ตัวว่าถูกหลอกทำไมมาบอกว่าถูกหลอกตอนถูกจับแล้วจะบอกให้ว่ามันฟังไม่ขึ้นเพราะว่า DSI ไม่ได้สืบจากคำพูดคุณที่ว่าจะแก้ตัวว่าถูกหลอกเขาสืบจากหลักฐานเส้นทางการโอนเงินแล้วก็หลักฐานการขายโปรต่างๆมันมีหลายวิธีที่เขาใช้วิธี สืบสวนนะครับไม่ใช่ว่าเวลาถูกจับแล้วเอ้ยฉันจะต้องอ้างว่าฉันถูกหลอกถูกหลอกมันใช้ไม่ได้ผลนะครับ นี่ครับอันนี้ก็อย่างที่บอกสุดท้ายแล้ว มิจฉาชีพก็ หนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมที่ทำไว้และกฎหมายนะครับ อยากจะบอกทุกคนว่า ตอนนี้ตาสว่างได้แล้วนะครับเงินบุญไม่มีจริงถึงแม้ว่าพวกนี้จะยังไม่ถูกจับแต่คุณก็จะสูญเสียไปเรื่อยๆนะครับ เดินออกจากจุดนั้นแล้วกลับเข้ามาสู่ความเป็นจริง ย้ำอีกครั้งเงินบุญไม่มีจริงครับสวัสดีครับ